ตอนนี้เทศกาลอีกไม่ถึง1ชั่วโมงงานสงกรานต์บ้านฉันสีสันสีลมเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นเป็นวันที่2แล้วไฮไลท์สำคัญของงานวันนี้นะครับจะอยู่ที่หน้าเวทีของธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่จะมีเวทีจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยและก็มีศิลปินมากมายนะครับเข้ามาแสดงด้วยซึ่งคาดการณ์กันว่าวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานกันมากกว่าหลักหมื่นคนเลยครับ บรรยากาศช่วงก่อนเริ่มงานวันนี้นะครับจะเห็นพ่อค้าแม่ค้าเริ่มมาตั้งร้านค้าขายอุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วหลายร้านส่วนใหญ่บอกว่าจะเป็นคนที่เปิดร้านขายของอยู่ที่นี่อยู่แล้วขณะที่นักท่องเที่ยวก็พบว่าเริ่มทยอยเดินทางกันเข้ามาตั้งแต่ช่วง 10 นาฬิกาที่ผ่านมาครับมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติหลากหลายสัญชาติมากที่สุดจะเป็นชาวจีน สำหรับงานสงกรานต์บ้านฉันสีสันสีลมปีนี้ปิดถนนตั้งแต่แยกศาลาแดงไปจนถึงแยกนารารมณ์งานจัดตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 เมษายนเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงไปจนถึง 3 ทุ่มไฮไลท์งานสำคัญในปีนี้จะมีขบวนพลายพาเลทงานสงกรานต์บ้านฉันสีสันสีลมและการประกวด Miss Amazing Bangkok Queen สงกรานต์ 2025 ในวันพรุ่งนี้ ส่วนไฮไลท์ของวันนี้จะมีการจัดแสดงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมไทยและคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดังตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นไปจนถึง 3 ทุ่มครับ ฝากของเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือให้เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสุภาพโดยยึดหลัก 5 ป.ได้แก่ปลอดแอลกอฮอล์ปลอดปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่ปลอดโป๊ปลอดแป้งและประหยัดน้ำ สำหรับการดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวในปีนี้มีการวางกำลังตำรวจคฝ.กว่า 250 นายตามจุดต่างๆเพื่อคอยป้องกันเหตุทั้งจากชาวไทยและชาวต่างชาติ ส่วนตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆและสน.บางรักได้จัดจุดคัดกรองคนที่มาร่วมงานมากกว่า 20 จุดมีการเตรียมหน่วยแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลในพื้นที่รวมถึงหน่วยกู้ภัยและเตรียมช่องทาง service สำหรับช่วยเหลือกรณีมีผู้บาดเจ็บและเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นภายในงานครับ พันตำรวจเอกธรรมศักดิ์สารบุญผู้กำกับการสน.บางรักระบุว่าเมื่อวานนี้มียอดนักท่องเที่ยวเข้ามาในงานจนถึงตอน 4 ทุ่มรวมกว่า 7,000 คนส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนภาพรวมงานเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย บรรยากาศล่าสุดของงานสงกรานต์ที่ถนนสีลมวันนี้คาดว่าเจ้าหน้าที่จะปิดการจราจรตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปแม้ว่าภาพรวมนักท่องเที่ยวตอนนี้อาจจะยังไม่หนาตามากก็ต้องมารอดูกันช่วงบ่ายนะครับว่าหลังมีไฮไลท์งานจัดขึ้นแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ